Sideway down สำหรับ Time Frame Day นะครับ Sideway down นะครับ รายชั่วโมงอันนี้เป็นขาลง หรือจะเรียก sideway down ก็ได้ครับ ก็ยังเป็นขาลงอยู่นั่นแหละ นะครับ ตัวของรายนาทีเนี่ยนะครับ จริงๆก็คือหลุดจากไอ้นี่นะฮะ bear flag ใช่ไหมครับ bear flag ชายธงขาลง ชายธงขาลง แล้วก็กำลังหลุดซะด้วยดิ กำลังหลุดซะด้วยครับ หลุดจากตัวของชายธงขาลงด้วยครับ Real time 360410 โอเค พอสมาคมปรับลงราคาก็ดีดขึ้นอะไรวะเนี่ย โอ้ยตายแล้วนะครับ เลือกใช้สมาคมใช้ real time กันให้หมดไม่ดีกว่าเหรอ แบบปรับแบบ real time หน่อยปรับทีละ10 บาทใช้ทำไมสมาคม โห แนวต้านผมต้องให้ 7576 เลยเหรอนะ <coughs> คิดว่าให้เท่าเดิมก็พอแล้วนะครับ นะ ก็ตอนนี้ 3940 นะครับ แนวต้านตรงนี้ก็คือ 45 นะครับ ตัวของ moving average พอดีนะครับ แล้วก็คือขึ้นไปตรงนี้ก็คือเป็น 55 นะครับ ก็เขียนไว้ก่อนครับสำหรับตอนกลางวันนี้เนาะนะ คิดว่ากลางวันก็คงไม่มีอะไรหรอกครับ ทำนอนแล้วฮะ เนี่ย ตอนนี้ทับนอนแล้วแหละฮะ 3345 3355 นะครับ 45 ก็คือ 400 51 400 กับ 51 500 แนวรับ รับแล้วหลุดด้วยนะเมื่อวานอะ รับหลุดด้วยนะ <coughs> นะ ถ้าดูตรงนี้มันก็จะประมาณ 30 โอเค 3330 นะครับ ลึกสุดของเมื่อคืนก็คือ 203 ก็คือ กำลังจะหลุด 20 อยู่แล้วนะครับ ผมแบบ เอาว่า take profit สัก 3310 3305 อะไรแบบเนี้ยนะฮะ โอ้ ยิ้มหวานแล้วนะฮะ โอ้โห โดนัลด์ทรัมป์เนี่ย Uncle Trump นะครับ ทำไมถึงทำกับฉันได้ 51,300 51,200 นะครับ ข้างบน 55 มี 15 ใช่ไหม16 บวก 16 ข้างล่างมีลบ 19 โอเค <coughs> นะ งั้นสรุปเลยเนี่ยนะครับ ก็คือเหมือนเดิมครับ ตอนนี้มันเป็นลักษณะของการเขาเรียกว่า ซึมลงใช่ไหมครับ ซึมลงจาก เขาเรียกว่าจากตัวของดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นนะครับ USD แข็งแล้วก็ <coughs> ตลาดหุ้นนะครับ Index นะ มันเป็น Sideway up ครับ ดัชนีหุ้นเป็น Sideway up ครับ ก็คือสินทรัพย์เสี่ยงอ่ะ หรือจะเรียกว่าตลาดเข้าสู่โหมด Risk on ก็ได้ นะครับ ดอลลาร์แข็งบวก Risk on มันก็เลยไม่มีพื้นที่ว่างให้กับทอง นะครับ <coughs> ในตอนนี้ใช่ไหมฮะ เหมือนเดิมครับสำหรับตัวของในตอนนี้ก็คือเป็นลักษณะของการเด้ง sell นะครับ ใช่ไหมหรือไม่เด้ง sell แล้วก็ได้ครับ รอมันหลุดอีกรอบนึง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ AllGenVestor ในทุกช่องทางด้วยนะครับผม